หน้าจอมัว เป็นรอยนิ้วมือ เห็นทีไรก็หงุดหงิดใจทุกที ต้องนี่เลยครับ สเปรย์ทำความสะอาดจอ พร้อมผ้าไมโครไฟเบอร์ แท่งเดียวครบ สะอาดยังกับได้จอใหม่ สเปรย์ทำความสะอาดหน้าจอ พร้อมผ้าไมโครไฟเบอร์ตัวนี้นะครับ ขนาดเล็กพอๆกับมือถือ ซึ่งเป็นขนาดที่เรารู้สึกอยากจะหยิบออกมาใช้บ่อยๆ ได้แบบไม่รู้สึกลำบากครับ ความจุของสเปรย์อยู่ที่ 10 มิลลิลิตร สามารถใช้ฉีดได้มากถึง 200 ครั้งครับ ด้านนอกจะเป็นกล่องพลาสติกใสเพื่อกันฝุ่น เมื่อเราต้องการใช้ก็แค่ดึงออกมา แล้วฉีดใส่หน้าจอของเราครับ ไม่ว่าจะเป็นมือถือ คอมพิวเตอร์ iPad หรือจออื่นๆ จากนั้นใช้ด้านข้างของสเปรย์ที่ทำจากผ้าไมโครไฟเบอร์เช็ดทำความสะอาด เท่านี้เราก็ได้หน้าจอที่ใสสะอาดมากขึ้นแบบนี้แล้วครับ ตัวผ้าไมโครไฟเบอร์สามารถทำความสะอาดได้ด้วยการล้างทำให้เราสามารถใช้ซ้ำได้ และแน่นอนครับ ทั้งหมดนี้มาในราคาที่โดนใจมากๆ เพียงหลักสิบเท่านั้น เราขอสรุปให้ฟังกันอีกครั้งนะครับ Shopee ว่าดี ขนาดเล็กพกพาง่าย จบในแท่งเดียวไม่ต้องพกแยกกันทั้งสเปรย์และผ้า มีหลากหลายสีให้เลือกครับ ส่วนข้อสังเกตก็คือ เราสามารถซื้อน้ำยาทำความสะอาดมาเติมได้ โดยไม่จำเป็นต้องซื้อขวดสเปรย์ใหม่ครับ เรียกได้ว่าเป็นของที่ควรมีติดตัวไว้มากๆเลยฮะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Channel Shopee Thailand ของเราด้วยนะครับ EP หน้าเราจะมารีวิวอะไร รอติดตามได้เลยครับ